พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากที่มีการโปรดเกล้าทางคุณแพทองธารเองก็ได้มีการแถลงคำกล่าวต่อสื่อมวลชน นะ ก็เบื้องต้นเนี่ยระบุว่ามีความตั้งใจในการที่จะผลักดันนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง นะไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ปัญหายาเสพติด ยกระดับระบบสุขภาพทั่วหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ และรวมถึงการผลักดัน Thailand Soft Power อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนนี้เองก็ถือว่าตนได้เริ่มทำมานะฮะตั้งแต่แรกเริ่มโดยจะมีการร่วมงานกับทุกภาคส่วน เพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วง ก็ขอให้ติดตามการแถลงนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมช่วงเดือนกันยายนนี้
อืม
เอานะก่อนที่จะไปถึงประเด็นสำคัญทางเศรษฐกิจอื่นๆเอ่อผมว่า
ครับ
keyword อยู่ keyword หนึ่งนะ
อือฮึ
ที่มันจะอาจจะเกี่ยวข้องกับการ ปรับโผครม.ในรอบนี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คำว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่
อ่าสามสิบบาทรักษาทุกที่
ถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยครม.ทักษิณหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
นะ ที่มีคุณพ่อของคุณแพทองธารนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรีวันนั้น
ครับ อือฮึ
เริ่มต้นโครงการมาที่สามสิบบาทรักษาทุกโรคถูกไหม
อ่ารักษาทุกโรคถูกต้องนะฮะ ตอนนั้น สามสิบบาทรักษาทุกโรค
นะแล้วก็ภายหลังมีการพูดถึงโครงการสามสิบบาท plus
อืม อ่า ใช่
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มาถึงยุคที่เป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่
อืมครับ
นะตรงนี้เกี่ยวข้องกับอดีตรัฐมนตรีซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม เออ
ในยามที่พรรคเพื่อไทยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนั่นคือหมอชลน่านศรีแก้ว
อืม อ๋อหมอชลน่าน หมอชลน่าน
นะ ในส่วนของครม.นิดหนึ่ง
ครับ
เศรษฐาหนึ่งเนี่ย
อือหือ
หมอชลน่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
พอเป็นครม.เศรษฐาสองปรากฏว่าชื่อของหมอชลน่าน
ครับ อืม
ตกหรือว่าหลุดจากโผครม.
อ่า ใช่ครับ
นะฮะทีนี้คำว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยเข้าใจว่ามากับหมอชลน่านนะ
อือหือ อ่า <laughs> มา
น่าสนใจการปรับโผครม.รอบนี้เพราะกระแสที่ออกมามีทั้งที่
ครับ
confirm แล้วและอยู่ระหว่างการยืนยัน
ครับ
ว่ากันว่ากระทรวงการคลัง
อืม
คงจะมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
กันอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
โดยคุณพิชัยชุนหวชิระ ที่เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบว่าการคลังด้วยเนี่ย
อือหือ
ก็คงจะหลุดจากโผไป
อ๋อ ไม่ได้กลับมาเหรอ
วันนี้เรื่องคุณพิชัยอยู่ไม่อยู่คงไม่ต้องคุยแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า
นะคงต้องมาคุยกันว่าใครจะ
ครับ
ก้าวขึ้นมากุมบังเหียนกระทรวงการคลังมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการแทนคุณพิชัย
อืม
ใคร
อืมเออเออเออ
ใคร
เออเออใครใครเออ
นะ มันมาหลายกระแส
ครับ อ่าฮะ
เอ่อเสียเหลือเกิน
อือหือ
นะ ว่ากันว่ามีการทาบทามนายธนาคารใหญ่ คนหนึ่งซึ่งเป็นคนเดียวกับที่เคยถูกทาบทามมาแล้วก่อนหน้านี้
อืม อือหือ
นะแต่ แว่วๆว่านายธนาคารคนนั้นก็ได้ กล่าวปฏิเสธนะ
อืม
ในการรับตำแหน่งตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยละ
ครับ
นะว่ากันว่ามีความพยายามในการจะผลักดันนายธนาคารใหญ่อีกคนหนึ่ง
อืม
นะขึ้นมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ก็ดูเหมือน เอ่อเจ้าตัวเองจะยังไม่สนใจสักเท่าไหร่นัก
อ่า
นะ
ครับ
ว่ากันว่ามีการทาบทามข้าราชการประจำ
อือหือ
ระดับสูง และเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆตลอดช่วงที่ผ่านมาในแง่ของงานของกระทรวงการคลัง
อืมครับ
นะ มีการทาบทามให้ข้าราชการคนนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนคุณพิชัยแต่ก็ดูเหมือนข้าราชการท่านนี้
อือหือ
ก็ได้ขอปฏิเสธอย่างนอบน้อม
อ่า <laughs> ขอปฏิเสธเออ
นะ ได้ขอปฏิเสธอย่างนอบน้อม
ครับ
กราบขอบคุณอยู่หลายครั้งหลายครา
อืม
นะแต่ก็ด้วยตนเองก็เชื่อว่ามีภารกิจอื่นๆที่ตนยังต้องมีส่วนรับผิดชอบอยู่อีกเยอะ
อือหือ
จึงขอปฏิเสธเอาไว้ก่อน
อืม
ฉะนั้นหวยมันจะไปออกที่ใคร
เออครับ
นะ ว่ากันว่าอีกเช่นกัน
อือหือ
ถ้าในบรรดาตัวเต็งนะหรือที่ต้องบอกว่าแคนดิเดตที่ถูก คาดหมายแล้วก็ถูกคาดหวังว่า
อือหือ
จะเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ด้านต่างๆโดยเฉพาะประเด็นทางเศรษฐกิจได้ ทุกคนปฏิเสธกันหมดเนี่ย
อือหือ
ว่ากันว่าตำแหน่งว่าการอาจจะตกลงมาที่ รัฐมนตรีช่วยหรืออดีตรัฐมนตรีช่วยในกระทรวงนี้
อ๋อก็อัปเกรดขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการ
แต่รัฐมนตรีช่วยตรงนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่มีชื่อเผ่าภูมิโรจนสกุลอย่างแน่นอน
ครับ อ๋อไม่มีนะไม่มีนะ
ในการที่จะขึ้นมาเป็นว่าการนะ
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็จะเหลือใครอืม
ก็จะเป็นในส่วนของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อ่า
นะแต่ว่ากันว่ามันต้องเป็นไพ่ใบสุดท้ายจริงๆนะ
อืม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 
อ้าวก็ติดตามกันดูเอาละเข้าสู่สาระที่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางเศรษฐกิจ
ครับ ฮะ
ในส่วนของ รัฐบาลภายใต้การ กุมบังเหียนของคุณแพทองธารชินวัตรเดี๋ยวเราไปฟังซุ้มเสียง
ครับ
นายกที่เป็นสุภาพสตรีนะนายกลำดับที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงต่อจากนี้
สรุปแล้วดิจิ t a ลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่ และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอให้ชี้แจงหน่อยค่ะ
โอ้ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านทักษิณก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำ Digital Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าหมายคือการ กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะ
นี่ก็ เป็นถ้อยวาจาของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนใหม่
อือหือ
เอาประเด็นแรกก่อน
ครับ
นะ นักข่าวสอบถามก็ต้องมีการพูดถึงว่าท่านทักษิณเนี่ยไม่ได้สั่งให้มีการล้มเลิกเรื่องของ
ครับ
Digital Wallet
อ่าไม่ได้สั่งให้ล้มเลิก
นะนี่ก็เป็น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 หินแรกที่ออกมา
ครับ
ที่บ่งชี้ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอัดฉีดเงินเข้าระบบนั้นจะยังคงเกิดขึ้นอยู่ นะแต่ก็มีสัญญาณที่ตามมา
อือหือ
ว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในแง่ของรูปแบบ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อให้มันเกิดความเหมาะสมและสอดคล้อง
ครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ตั้งเป้านะที่ว่าเมื่อมีการกระตุ้นแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเห็นผล นะซึ่งการจะเห็นผลได้ มันจะดำเนินการอย่างไรตรงนี้ก็เป็นโจทย์
อืม อ่าโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เอาง่ายๆคือ keyword แรกคือคุณทักษิณไม่ได้สั่งล้มอันที่สองก็คือว่ายังเดินหน้าต่อแต่ว่ารูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ
รูปแบบที่เปลี่ยนไปเองนั้นก็มี การเปิดเผยข้อมูล อ้างอิงแหล่งข่าวจากทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ที่ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าจะมีการทบทวนในส่วนของโครงการแจกเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหลังจากที่ได้มีการหารือกันภายในพรรคเพื่อไทย มาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะ การปรับเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เลิกล้มนะ
อืม
แต่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยใช้วิธีการแจกเป็นเงินสดแทน
อืม
แล้วก็จะเน้นไปที่กลุ่มเปราะบาง
ครับ
ทั้งนี้เพื่อที่จะลดภาระงบประมาณประเทศชาติลงนะครับและที่สำคัญมันง่ายต่อที่มาของแหล่งเงิน
อืม
สำหรับรายละเอียดเนี่ยก็คาดว่าจะเปิดเผยได้ในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่ง
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าในช่วงเดือนกันยายน
อา
นะครับ
ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Digital Wallet นะโดยสรุป <coughs> ไอ้คำว่า Digital Wallet
อือฮึ
Digital Wallet
อา
อาจจะต้องตัดออกไป
อืม
แต่ในส่วนของการอัดฉีดเงินเข้าระบบ
ครับ
นะ จะยังคงมีอยู่แต่จาก Digital Wallet มันจะกลายสภาพมาเป็นอย่างไร
อืม
บ้างก็ว่าจะเป็นแบบไฮบริด
อืมๆๆ
บ้างก็ว่าเปลี่ยนจากดิจิตอลมันมาเป็นอนาล็อกเลย
อา เออๆๆๆครับ
อ่าซึ่งหลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะด้วยแนวปฏิบัติของ Digital Wallet เนี่ยที่กำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้
อืม อือฮึ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการแจกเงิน
อือ ๆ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 
แจกแบบ hand to hand อย่างเงี้ย
อา ๆใช่
นะฮะหรือจะเป็นแบบ food stamp สมัยก่อนที่
ครับ
ใช้กันในสหรัฐอเมริกาในการกระตุ้นเศรษฐกิจย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเขาบอกมันไม่ได้แตกต่าง
อืม ๆ ๆ ไม่แตกต่าง
คือที่เรียกว่า Digital Wallet เนี่ยแต่มันไม่มีระบบบล็อกเชนในการเข้ามาขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง
อืม อา
นะฉะนั้นมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับการแจกแบบ <coughs> hand to hand
ครับ
อ่ะก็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 ว่ากันไปฉะนั้นเปลี่ยน Digital Wallet มาเป็น Analog Wallet เลยไหม
อืม อา เออ ๆ ๆ นะครับ
นะหรือบ้างก็ว่าจะมีการ ขับเคลื่อน นโยบายตรงนี้เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันที่เคยใช้งานและประสบผลสำเร็จมาแล้วในรัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนั่นก็คือแอปเป๋าตัง
อืม
ที่บริหารจัดการโดยธนาคารกรุงไทย
ครับ
นะอันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอความชัดเจน ในอีกไม่ช้า นอกเหนือจากเรื่องของ <coughs> Digital Wallet แล้ว
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญ นั่นคือในส่วนของ กองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับการดำเนินงานของกองทุนรวมวายุภักษ์ก็ได้เปิดเผยนะครับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการสรุปอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำและอัตราผลตอบแทนขั้นสูง เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะมีการแจ้งให้นักลงทุนรายย่อยทราบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งผ่านหนังสือชี้ชวนการลงทุนซึ่งจะออกมาในช่วงเดือนกันยายนนี้เช่นกันนะอันนี้มันเป็นข้อบังคับทางกฎหมาย
อืม อาใช่
จะมาพูดก่อนเนี่ยไม่ได้นะฮะมันต้องให้มีหนังสือชี้ชวนออกมาก่อน
อา ครับ
นะและหนังสือชี้ชวนนั้นต้องถูกเปิดเผยอย่างเป็นสาธารณะด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยขณะนี้ตน ยืนยันได้ว่าผลตอบแทนของกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง โฉมใหม่นั้นจะเซ็กซี่และจูงใจนักลงทุนอย่างแน่นอน โดยเบื้องต้นมี ห้า ธนาคารพาณิชย์รายใหญ่นะครับรวมทั้งธนาคารออมสินที่เตรียมจะเข้ามาร่วมลงทุนในตัวของวายุภักษ์แล้วด้วยสำหรับแบงก์พาณิชย์นะฮะรายใหญ่ ห้า แห่งประกอบด้วย
ครับ ครับหนึ่งก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสองธนาคารกรุงไทยสามธนาคารกรุงเทพสี่ธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ห้าธนาคารกรุงศรีนะครับแล้วก็รวมถึงธนาคารรัฐก็คือตัวของธนาคารออมสินเองนะครับก็จะเข้ามาร่วมลงทุนในฐานะนักลงทุนสถาบันในสัดสัดส่วนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อเทียบกับนักลงทุนโดยทั่วไปหรือว่านักทุนรายย่อยนั่นเองนะครับ
ทีนี้ก็ คงต้องมาขยายความกันว่าเงื่อนไขของ วายุภักษ์โฉมใหม่จะเซ็กซี่และจูงใจเอาละในมิติหนึ่งก็คงจะต้องมีเรื่องของผลตอบแทน
ครับ
ซึ่ง ปลัดบัตรคุณลวรณเนี่ยก็ได้ระบุมาแล้วนะฮะว่าในส่วนของการกำหนดผลตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงเนี่ยมันเคาะตัวเลขกันออกมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอเปิดเผยไฟลิ่งนะฮะอย่างเป็นทางการหลังจากนี้
อืม อืม
นั้นในมิติของผลตอบแทนว่ากันไป
อ่า
อีกมิติหนึ่งที่จะทำให้กองทุนวายุภักษ์เนี่ยมีความเซ็กซี่และก็จูงใจได้เราคงจะต้องพุ่งเป้าไปที่เรื่องของขอบเขตหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็คือ universe ของการลงทุน
อืม
นะฮะ โดยเบื้องต้น วายุภักษ์ก็จะมีทางบลจ.กรุงไทย
อ่า
นะกับบลจ. เอ็ม เอฟ ซี เป็นผู้บริหารกองเหมือนเช่นในอดีต
ใช่
นะไม่ได้แตกต่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ที่มันจะแตกต่าง
ครับ อือหือ
นะมันคือเรื่องของเงื่อนไขการลงทุน
อืม
นะซึ่งตรงนี้เองเราก็ได้มีการสอบถามนะฮะไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าวายุภักษ์โฉมใหม่เนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ SET ยี่สิบ
อือหือ
SET ห้าสิบ แล้ว
ครับ
นะ SET ร้อยนี่ลงไปแน่นอน
อืม
นะแต่มากกว่านั้นคือจะลงมาดูที่หุ้น Mid Cap Small Cap ด้วย
อืม
อย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขว่า Mid Cap Small Cap หรือหุ้นใดก็ตามที่วายุภักษ์จะเข้าไปลงทุนต้องมีเรื่องของ อี เอส จี Rating ในระดับเป็นที่ยอมรับได้และต้องมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีตลอดจนการจ่ายเงินปันผลที่มั่นคงและสม่ำเสมอนะนี่ก็เป็นสามเอ่อเงื่อนไขหลักๆก็น่าสนใจเพราะตลอดช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น
อืม อืม ครับ
Mid Cap Small Cap หลายหุ้นที่ต้องถือว่าเป็นหุ้นน้ำดี
อ่า
มีผลประกอบการที่มั่นคงแข็งแรงปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง
ครับ
แต่โดนภาวะตลาดโดยรวมกดดันทำให้ราคาหุ้นเองเนี่ยมันก็ไม่ perform อย่างที่ควรจะเป็นฉะนั้นการเข้ามาของวายุภักษ์ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะก่อให้เกิด นะฮะผลดีในหลายๆมิติต่อตลาดทุนไทยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน
อือฮึ
ขับเคลื่อนนี่คือหมายถึงทำให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิม
อาๆใช่
ทำให้ดัชนีที่มันต่ำอยู่มันสามารถปรับตัวขึ้นไปได้
ครับ
ทำให้ราคาหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงแต่สภาพคล่องในตลาดไม่มี
อือฮึ อืม
ราคาหุ้นสารวันเตี้ยลงมันก็มีโอกาสได้หักหัวนะฮะขึ้นมาลืมตาอ้าปากกันได้
ครับ
นะอันนี้ในมิติของการขับเคลื่อน
อืม
ถูกไหมฮะ
อา
ที่ในอีกมิติหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องของการเป็น immunity หรือเป็นภูมิต้านทาน
อา
ให้กับตลาดหุ้น
ครับ
ต่อนะฮะความเสี่ยงหรือว่าภัยที่มันมาในรูปแบบของการ short
อืม
จะ short อย่างถูกกฎหมายก็ดีหรือจะ naked short ก็ดี
อาครับ
นะ ถ้าเมื่อเรามีกระสุนที่มาจากกองทุนขนาดใหญ่
อือฮึ
ตรงนี้นะฮะมันก็คงจะเป็นการช่วย ป้องกันนะภัยความเสี่ยง เหล่านี้ได้โดยปริยาย
อาๆครับ
ไอ้พวกจะ short นี่หลังจากนี้ไม่ใช่จะสุ่มสี่สุ่มห้ากันมา short ก็ short ได้นะ
อาเออใช่
คือเอง short ลงมาเนี่ยมีเงินช้อนแน่นอน
อืมอาๆครับ
ถูกไหม short ลงมาเจอช้อนช้อนแล้วไล่กลับ
ครับ
ไส้แตกนะ
เออไส้แตกซื้อคืนแพงกว่าเดิมอีกนะขาดทุนได้เออๆนะครับ
ไส้แตกนะ อ่านะแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกภัยความเสี่ยงในที่มาในรูปแบบของการ short หุ้นเนี่ยนะมันก็คงจะอ่านเกมขาดว่า
อือฮึ
ตลาดหุ้นไทยมันไม่มีกระสุนเหลือแล้ว
อืมอา
นักทุนสถาบันเนี่ย
ครับ
นะฮะก็โดนถอนเงินอยู่ทุกวัน
ครับ
โดนถอนเงิน
อือฮึ
นะอย่าว่าแต่ซื้อเลยแค่ถือยังลำบาก
อา
ก็ต้องมีการทยอยขาย
อา
ทยอยขายสินทรัพย์ที่ถืออยู่ออกมาเพื่อทำไมฮะ
ครับ
ให้ผู้ถือหน่วยเขาได้ถอนเงินกัน
อืมๆๆอาใช่ๆ
นั้นกระสุนมันไม่มีไง
อาเออๆครับ
ต่างชาติเงินก็ไหลออกอยู่ละ ตามทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะฮะนั้นพวกภัยความเสี่ยงเนี่ยที่เป็นมาในรูปแบบการ
อืม
short ตรงนี้ก็อ่านขาด
อือฮึ
short ไปความเสี่ยงต่ำ
อืมอาๆใช่ๆ <chuckles> ครับ
เพราะแรงรับมันไม่มี นะแต่เอ็งรออีกสักนิดเถอะ
อืม
เดี๋ยวเอ็งรอไทย อี เอส จีเอ่อมีผลเอ็งรอวายุภักษ์มีผลซะก่อน
ครับ อืมนะเออ
นะ
<chuckles>
แล้วก็แน่นอนฮะในมิติที่สามเนี่ย
ครับ
เมื่อมิติที่หนึ่งและมิติที่สองเกิดขึ้นแล้วนะฮะทั้งเรื่องการผลักดันและเรื่องของการเป็นภูมิคุ้มกันตลาดหุ้นมันจะนำมาสู่มิติที่สามนั่นก็คือ
อือฮึ
flow หรือเม็ดเงินจากนักทุนต่างชาตินะที่จะกลับเข้ามายังตลาดหุ้นไทยเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
ต้องบอกว่าที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดฝรั่งเขาก็ไม่ซื้อนะ หนึ่งพันสามร้อย
อือฮึ
จุดณขณะนี้เขาก็ไม่ซื้อ
อือฮึ
ซึ่งเขาก็มองว่าไอ้การจะลงไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ การจะมาอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ได้มันมีเหตุผลและที่มาที่ไปของมันนะแต่ถ้าตลาดเป็น
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เขาอาจจะกลับมาซื้อนะ
เออ อ เพราะมันมันมีมันมีขึ้นไปนะมันมีแนวโน้มขึ้นไปนะ
คือมันก็มีเหตุ
อ่ามันมีเหตุ
ของมันอีกในการที่มันจะไป หนึ่งพันห้าร้อย ได้ฉะนั้น
อ่าฮะ
ไอเหตุของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เหตุ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยกับเหตุหนึ่งพันห้าร้อย
อืม
มันก็ต่างกัน หนึ่งพันสามร้อย
อืม
ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จริงแต่เขาไม่ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
แพงกว่าแต่เขาอาจจะซื้อ
อืม
เพราะมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตลาดหุ้นไทยกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นั้นมิติที่หนึ่งและสองจะนำมาซึ่งมิติที่สาม
ครับ
ได้หรือไม่อีกไม่ช้าเราคงจะได้เห็นภาพนั้น
อืม
นะฮะอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นักลงทุนไทยค่อนข้างจะบอบช้ำ
อืม
หนักพอสมควร
ครับ
นะอ้าวก็วันนี้ลอง select หุ้นดูก่อน
อ่า
ไปสแกนดูก่อนซิว่าเอ๊ะหุ้นไหนปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงแต่ราคามันไม่ perform
อืม
แล้วราคาเนี่ยมันทรุดต่ำลงมามากกว่าปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะเป็นนะสแกนดูกันก่อน
อืม
แล้วก็เริ่มศึกษางบการเงินดูเทรนด์ธุรกิจ
ครับ
นะว่าไอ้การเติบโตวันข้างหน้าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอย่างไรมากน้อยเช่นไรนะฮะ ผมเชื่อว่าพอมันมีเม็ดเงินเข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้
อืม
มันน่าจะทำให้อะไรต่อมีอะไรดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืมอ่านะครับ
หรืองานนี้ต้องเป็นจากหลังมือมาเป็นหน้ามือ
อ่าจากหลังมือเป็นหน้ามือใช่ใช่
จากหลังมือเป็นหน้ามือนะโอเค
อ่าอ่าครับ
นะมันก็น่าจะดีขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ
อืม
เฝ้าจับตามอง
อืม นะครับ
โอเค
ฮะ
แหมอย่างนี้ก็ต้องบอกว่า
ครับ
<coughs> น่าจะ aggressive มากขึ้นนะวายุภักษ์เนี่ย
อ่า aggressive มากขึ้นเซ็กซี่มากขึ้นเออนะฮะ เออนะฮะเดี๋ยวต้องดูแหละครับว่าโอเคละกันยายนนี้นะเรื่องของรายละเอียดของวายุภักษ์แต่เบื้องต้นนะเม็ดเงินนะที่มีการคาดการณ์กันก่อนนั้นนี้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราก็ลองคำนวณดูแล้วกันแล้วก็มีการ คำนวณในแง่ของนักวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะตัวเลขที่เข้ามา หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีการผลักดันในแง่ของดัชนีได้นะมีการคาดการณ์ไปถึงประมาณสัก
อืม
หกสิบจุดด้วยซ้ำไปนะฮะในแง่ของเบื้องต้นนะสำหรับในแง่ของการผลักดันดัชนีเพราะเนื่องจากว่ากองทุนวายุภักษ์แน่นอนแหละครับว่าหลักๆมันก็คงหนีไม่พ้นหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเงื่อนไขใหม่เนี่ยอาจจะมีกว้างมากขึ้นมันก็จะมีส่วนของการผลักดันในแง่ของดัชนีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้วก็เคียงข่าวไปสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะเนื่องจากว่าเราคงยังต้องรอดูความชัดเจนของ การปรับเปลี่ยน รูปแบบของ Digital Wallet แต่ถ้าออกมาตามข่าวที่วันนี้ทางข่าวหุ้นธุรกิจก็มีการรายงานกันบน พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะว่าจะเปลี่ยนจากแจกเงินดิจิทัลมาเป็นเงินสดเลยแต่จะเป็นเงินสดที่ผ่านเป๋าตังหรือเป็นเงินสดที่ผ่านพร้อมเพย์นะเดี๋ยวว่ากันแต่เอาว่าถ้าปรับเปลี่ยนมาเป็นเงินสดเลยนั่นก็แปลว่าทำไมฮะ
ครับ อืม อ่า ครับ
มันจะไม่มีเงื่อนไข
อืม
ว่า รอบแรก
อือฮึ
นะฮะยังเอาแปลงเป็นเงินสดไม่ได้
อ่าใช่
รอบสองก็ยังไม่ได้
อือฮึ อ่า
ต้องรอบสามเท่านั้น
ใช่ต้องรอบสาม
นะนั่นหมายถึงการหมุนไปเนี่ยอย่างเช่นมือแรกอ่ะจ่ายไป
ครับ อือฮึ
ปุ๊บอ่าร้านโชห่วยก็ยังเอาไปขึ้นเป็นเงินสดไม่ได้ร้านโชห่วยก็ต้องเอาไปซื้อสินค้าก่อน
อืม
ผ่านร้าน wholesale
อ่าใช่
อ่าแล้วก็ลำดับเนี่ยตั้งแต่ wholesale ไล่ขึ้นไปถึงจะไปเริ่มขึ้นเป็นเงินสดได้
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
งั้นถ้าบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นเงินสดแทน
อืม
ไม่ต้องเป็นเงินดิจิทัลแล้วไอ้เงื่อนไขเหล่านี้มันก็ไม่ควรมีถูกไหม
ครับ อ่าไม่มีแล้วเพราะว่ามันมันมีเงินสดแล้วไง
มันเป็นเงินสด
มันเป็นเงินสดไงไม่มีละ
เป็น free cash แล้ว
อ่าเป็นฟรีแล้วใช่ใช่ใช่นะฮะ
นี่พอเป็น free cash เนี่ย
ครับ
คนที่ได้รับสิทธิ์ไป ก็จะนำไปจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างไรก็ก็ก็สุดแล้วแต่ถูกไหม
อ่าใช่
แล้วไม่จำกัดพื้นที่ด้วย
ไม่จำกัดพื้นที่เออใช้ที่ไหนก็ได้
โอเค สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวมากนะปัจจุบันนี้ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มาดูแล้ว
ครับ
ขนลุกทุกที
อือฮึ
หนี้สาธารณะ
อ๋อ <chuckles> นี่สาธารณะเออมันโตวันโตคืนอยู่ตอนนี้นะครับ <chuckles> เออครับ
นะ เออนั่นเองก็หมายถึงว่าถ้าเงินเนี่ยมันเป็น free cash จะเอาไปทำอะไรก็ได้
อืม
นะฮะ การนำไปลดภาระหนี้สิน
อือฮึ
ก็คงจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ก็น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อ่า
เออเช่นนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เคียงข่าวนะย้ำว่าเคียงข่าว
ครับ
มันก็น่าจะเป็นผลดีนะกับพวกบรรดากลุ่ม ไฟแนนซ์ ใช่ไหม
อือฮึ
มันจะดีในแง่ของการลดแรงกดดันเกี่ยวกับคุณภาพหนี้
ครับ อ่าใช่ <chuckles>
นั่นก็คือหนี้เสียและการตั้งสำรอง
ถูกถูกใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคอันนี้ก็เคียงข่าวไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูความชัดเจนนะฮะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบเงินสดตามกระแสข่าวที่ออกมา
อือฮึ อ่า
เอ่อหรือไม่อย่างไร
อือฮึ
แล้วก็เคียงข่าวไปอีกเช่นกันเรื่องของ
ครับ อือฮึ
เอ่อวายุภักษ์ที่เป็นผลตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงเนี่ย
อืม ครับ
นะ งานนี้จะไม่มีการการันตี
อืมไม่มีการการันตี
ไม่มีการการันตีเพราะถ้าใช้คำว่าการันตีเนี่ย
อ่าฮะอ่า ครับ
มันจะต้องไปทำการบันทึกเข้าสู่บัญชีหนี้สาธารณะ
อ๋อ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 เออมันจะบันทึกตรงนั้นนะครับ
นะ อ่าแต่มันก็คงจะมี
อ่า
keyword นะฮะอื่นๆออกมาแต่ในแง่ของ
อือฮึ
นัยยะแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นการช่วย ป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนแหละ
อืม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 
นะทั้งในเรื่องของทุนแล้วก็ในเรื่องของผลตอบแทน
อ่าเออนะฮะถ้าดูอ้างอิงของเดิมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้กรอบนะกรอบ
ครับ
อ่านี่เป็นกรอบนะครับนะฮะ
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูแล้ว เริ่มเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์
ครับ
แต่จะไปถึงแสงนั้นได้จริงๆหรือไม่
อืม
<laughs> ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทาย